สวัสดีครับ มาพบกับรายการเด็กติดดาว รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาดูความสามารถของน้องๆ ที่กล้าโชว์ กล้าแสดง กล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบเลยครับ วันนี้ผมพามาที่โรงเรียนอักษรเทพประสิทธิ์กัน ซึ่งน้องๆที่นี่เขาทำกิจกรรมการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนั่นเอง ต้นอ่อนทานตะวันหน้าตาจะเป็นอย่างไร ไปชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรวรักดีนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ที่โรงเรียนอักษรเทพประสิทธิ์ค่ะ ได้มาเริ่มการปลูกต้นดอกทานตะวันค่ะ โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และผักสามารถมีประโยชน์กับเราได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปขายได้หรือนำไปปลูกกับตัวเองทำให้เราสามารถตัดกินได้เลยโดยไม่ต้องซื้อค่ะ ก็ได้สอนค่ะ สอนเกี่ยวกับการทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็สามารถทำให้เราได้ไปต่อยอดในชีวิตได้ด้วยค่ะ สามารถไปผัดกินได้หรือว่าไปต้มได้หรืออะไรได้ต่างๆค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เชิญร่วมมาทำกิจกรรมกับเราได้นะคะ ที่โรงเรียนค่ะ เราสามารถใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้โดยการมาปลูกผักต้นอ่อนทานตะวันกับพวกเราได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชานารีจุลมณีรัตนกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ การที่ได้มาปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ได้ฝึกสมาธิในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีกิจกรรมที่ดี และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ช่วยส่งเสริมโอเมก้าให้ตัวเราแล้วก็ดีกว่าถั่วงอกด้วยค่ะ ก็ได้ปลูกได้เพาะเมล็ด ได้พรวนดินร่อนดินนะคะ แล้วก็ได้ตัดต้นอ่อนทานตะวันเมื่อตอนเจริญเติบโตแล้วค่ะ เอาไปผัดกับน้ำมันหอย หรือเอาไปต้มกับก๋วยเตี๋ยวได้เยอะเลยค่ะ ก็ท่านให้เราปลูกแล้วก็นำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ สามารถปลูกแบบออร์แกนิกหรือใช้ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ไม่ต้องใช้ดินก็ได้ค่ะชอบผัดกับน้ำมันหอยแล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยวเป็นพิเศษเลยค่ะ ก็อยากให้พวกเรานะคะ ช่วยมาปลูกต้นอ่อนทานตะวันรักษาเศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้ให้อยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงราเซียคาซาเชนโกป.5 ค่ะ ทำอาหารได้แล้วเป็นเศรษฐกิจพอเพียงต่อครอบครัวและตัวเองด้วยค่ะ ตัดต้นอ่อนทานตะวันล้างแล้วก็เก็บใส่ถุง เรื่องการปลูก เรื่องการใส่ถุงกี่กรัม ตัดยังไงค่ะ
ต้นอ่อนทานตะวันก็คือต้นอ่อนของดอกทานตะวันที่มีอายุเพียง 7 ถึง 11 วันครับ ซึ่งว่ากันว่าในต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ โปรตีนธาตุเหล็ก แคลเซียม สังกะสี และโพแทสเซียมครับ หรือแม้แต่ไขมันชนิดที่ดีต่อร่างกาย แล้วก็มีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า GABA gamma aminobutyric acid ซึ่งเจ้าสารชนิดนี้เนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันโรคมากมายหลายชนิด อาทิเช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก บำรุงเซลล์สมอง ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ช่วยบำรุงผิวพรรณ สายตา แล้วก็ชะลอความแก่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมครูแจ็คนะครับนายสิทธิเดชทรัพย์ดีนะครับ ซึ่งในส่วนของผมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการนะครับ บอกถึงขั้นตอนนะครับ ในการปฏิบัติในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่งนักเรียนของเรานะครับ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ ซึ่งระดับนักเรียนที่ได้มาทำการปลูกต้นทานตะวันก็จะมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 นะครับ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับ ซึ่งในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะมีจำนวนประมาณ 10-15 คน ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำปลูกต้นอ่อนทานตะวัน ซึ่งในรายละเอียดของการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ผมก็นะครับจะเป็นในส่วนของการให้รายละเอียดของนักเรียน ตั้งแต่กระบวนการนะครับ ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งกระบวนการแรกนะครับ เราก็จะอธิบายถึงขั้นตอนอุปกรณ์นะครับ ในการ ทำหรือปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการนะครับบอกให้นักเรียนได้ทราบถึงรายละเอียดหรือกระบวนการนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะบอกให้เรียนในเรื่องของว่าการจะปลูกต้นอ่อนทานตะวันนั้น เราควรจะทำอย่างไร กระบวนการเหล่านี้นะครับ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ ได้เรียนรู้ถึง การ ในเรื่องของอาจการใช้เวลาว่างให้เกิดเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับ ซึ่ง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ ซึ่ง ลดความรู้ในเรื่องของวิชาการนะครับ เข้าสู่เรื่องของวิชาชีพนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเมื่อนักเรียน กลับไปถึงบ้านนะครับ นักเรียนสามารถ นำสิ่งที่เรียนรู้จากโรงเรียนนะครับนำไปปฏิบัตินะครับ หรือนะครับอาจจะนำไปเป็นอาชีพเสริม ถ้าเกิดนักเรียนเหล่านั้นนะครับที่ได้มาเรียนกับเรานะครับ มีความสนใจนะครับ ก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับนักเรียนอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่ง หลังจากกระบวนการเสร็จสิ้นนะครับ นักเรียนก็จะนำความรู้เหล่านี้ครับที่ได้ทำนะครับ ติดตัวไปบางครั้งนะครับ การหารายได้เสริมนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องขอเงินพ่อแม่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เด็กสมัยนี้นะครับ ควรจะปฏิบัติ การกล้าแสดงออกนะครับ แน่นอนว่าทุกคนนะครับ มีสิ่งที่รักมีสิ่งที่ถนัดที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่นะครับทุกสิ่งที่เรียนทำนะครับล้วนมีประโยชน์นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะถนัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอนักเรียนนะครับ ตั้งใจทำนะครับ มุ่งมั่นในการทำนะครับ สิ่งนั้นที่นักเรียนนะครับ คิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆนะครับ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นผลสำเร็จหรือสิ่งที่จะ นำเราไปสู่อนาคตก็ได้ครับ
ต้นอ่อนทานตะวันเป็นพืชที่เราสามารถเพาะไว้รับประทานเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อครับ แค่มีภาชนะแล้วก็เมล็ดของดอกทานตะวันแค่นี้ก็สามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วครับ แล้วก็สามารถนำมาทำอาหารได้มากมายหลายชนิดด้วยแถมยังให้ประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอีกเพียบเลยเห็นน้องๆเขาเพาะต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับน้องๆจริงๆนะครับ น้องๆทุกคนเนี่ยดูใส่ใจกับการทำทุกขั้นตอนเป็นอย่างมาก
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุกัญญาศรีสวัสดิ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนอักษรเทพประสิทธิ์ค่ะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะก็จะมีน้องๆนะคะที่มาจาก Sophoncabletv อยากจะมา เข้ามาชมพวกเราว่ากิจกรรมที่เด็กๆเขาได้ทำในเรื่องของการใช้ทักษะ พื้นฐานหรือทักษะการมีอาชีพในโรงเรียนของเราเราทำอย่างไรบ้างนะคะจากแนวคิดตรงนี้ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เกิดนะคะจากปีที่แล้วกระแสของเรื่องสุขภาพมาแรงผอ.เองก็เป็นคนดูแลสุขภาพพอสมควรก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาทำแบบไหนทำยากแค่ไหนครั้นดูจาก YouTube ดูจากวิธีทำมันก็ยังไม่เข้าใจ นะคะตัวผอ.ก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปศึกษากับพี่เขาที่อยู่หมู่บ้านลุงแลน2 วันนะคะเสร็จแล้วก็นำกลับมาใช้กับตัวเองมาลองผิดลองถูกก็เกิดปัญหาหลายอย่าง เกิดปัญหาทั้งเชื้อราทั้งเน่าทุกอย่างนะคะเราก็ค่อยปรับกันไป เผอิญว่าวันนี้ นะคะ ในปีนี้โรงเรียนของเราเองก็เข้าสู่โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งนายกท่านเป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะแล้วก็มาประกอบกับ จังหวัดชลบุรีก็มีโมเดลเป็นของตัวเองก็คือโมเดลในเรื่องของการศึกษาเพื่อการมีงานทำเราก็เลยนำสองอย่างนี้มาบูรณาการเข้ากัน กับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็กลายเป็นว่าเราทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อการมีอาชีพ กับนักเรียนทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเพาะถั่วงอกการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ค่ะจริงๆแล้วนักเรียนนะคะในเมืองพัทยาเองเนี่ยมีปัญหามากมาย นะคะเราเองเราก็ไม่อยากว่าให้นักเรียนเนี่ยกลับบ้านก่อนเวลา เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานเป็นกะด้วยอาชีพรับจ้างด้วยอาชีพทำงานโรงแรมในเมืองพัทยานะคะก็ดึงเข้าทำกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าเวลาเขากลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยเขาสามารถทำได้แค่หนึ่งตะกร้าก็ได้ค่ะไว้ทานเองในครอบครัวแล้วต่อไปเนี่ยเขาจะคิดเอง เพราะเด็กสมัยนี้เขาต้องส่วนมากเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองคือขายของทางอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมคะเขาอาจจะทำตรงนี้ไปต่อยอดในอาชีพของเขาได้นักเรียนหรือเด็กๆที่ ยังไม่มีอะไรเป็นแนวคิดแนวทางหารายได้เสริมนะคะ พึ่งตัวเองได้ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่นะคะมาทำกิจกรรมพวกนี้อยากเข้ามาหาครูที่โรงเรียนมาค่ะครูจะให้คำปรึกษาว่าทำอะไรบ้างที่นักเรียนประสบความสำเร็จ นะคะขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้นักเรียนมีกำลังใจตรงนี้อยากทำอยากให้นักเรียนสู้นะคะสำหรับนักเรียนในเมืองพัทยา
เห็นความตั้งใจแบบนี้แล้ว น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมเพาะต้นอ่อนทานตะวันของโรงเรียนอักษรเทพประสิทธิ์ ต้องขอบอกเลยว่า เยี่ยมจริงๆขอให้น้องๆของเราตั้งใจทำในสิ่งที่ใช่แล้วก็พยายามฝึกฝน เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้อย่างแน่นอนครับ วันนี้เด็กติดดาวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเพราะผม เตรียมตัวไปผัดน้ำมันหอยต้นอ่อนทานตะวันกินแล้วล่ะครับ ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
โรงเรียนอักษรเทพประสิทธิ์ ขอต้นอ่อนทานตะวัน ขอเป็นเด็กติดดาว